กลัวแล้วเจ้กลัวแล้วจู้อุ้ย
อะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยควาย
เออโอ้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 
อ่าไอ้พวก
อะไรวะเนี่ย เอา
อะไร
กลัวอะไรกัน
ที่ไหนเนี่ย
เออกลัวอะไรวะพวกกระจอกกูทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลย
ไปไปพร้อมกันดิพวกมึงรีบไปไหนวะ
เฮ้ยมาดูดิใครขี้ไม่ลงโถอ่ะ
เออ
<laughs>
ไม่ไม่มึงอะเซนไปไหนแล้วเนี่ย
เอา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 
โอ้ยกูถูพื้นกูถูพื้น
ถูพื้นที่ถูพื้นถูพื้นถูพื้นโอ้ยไอ้ขี้
เออถูถู มามา เออมาหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาเออ
มีคนอาบ
นั่นแหละ
มีคนอาบน้ำหรือเปล่า
แล้วอันนี้ ใช่เหรอ
ไหนว่าใครอาบน้ำอีส่องหน่อย
โอ้ยกูเอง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 
กูเองกูเอง
กูเองกูเอง
แม่
เฮ้ย ปรับ
เขาว่า
ปิดปิดประตูแบบนี้ก็สวยดิ
อืม
เฮ้ยมึงกด
ก็
เฮ้ยเฮ้ย
คิวเนี่ย
จะมีแค่เรา
เนี่ยมึงกดคิวกดคิวกดคิว
จะมีแค่เราสองคนอยู่ในห้องน้ำ
ไม่ทำอะไร
entrance
โอ้ยใครร้องอะใครร้องอะมึงร้องทำเหี้ยอะไร
เอาขยะไปทิ้งเหรอ
อะไรโอ้กินกินโค้กอ่ะโทษโทษโทษเลอ ดังไปหน่อย
โอ้โหมึงเสียงเลย
โอ้โห คนไทยคนไทย
เลอดังไปหน่อยกินโค้ก
ใครมึง เลยกูนึกว่าก็อดซิลล่าไอ้
ไอ้ฝนตกอ่ะอามิอ่าฮะ
ฮะ นายพูดอะไรวะ
ฝนตกฝนตก
อะไร
นายพูดอะไรวะ
เนี่ยฝนตกข้าง
อะไร
อะไรอะ
อะไรฝนตก อะไร
อะไร
เอออะไร
อะไร เนี่ยปัญญาอ่อนกันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไม่รอดอะไร
โอ้จบกันความฝันยูทูบเบอร์ร้อยล้านกู
เฮ้ย ร้อยบาทก็พออะ
ช่วย
โอ้
ช่วย
ร้อยบาท
โห
เก็บกันเก็บขยะสิไอ้โง่ช่วยเก็บขยะดิ
มึงยืนทำเหี้ยอะไรวะไอ้ปราบ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยยีอู้งาน
เฮ้ยวันนี้อยู่เฮ้ย
มึงดูดิ
แม่งเอ้ย
เล่นเกมดิน้องกูจ้างมึงตั้งแปดสิบล้านไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อะไร อะไรอะไร
กูจะขวดโอ้
เฮ้ยตอบแชทตอบแชทสาวอยู่ใจเย็นน้อง
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยไม่ไม่มีไม่ไม่กลัวแล้วกูกูไม่กลัวเกมผีอะไรไอ้เหี้ยหมดกันขี้
เออกูไม่
เออ
ปัญญาอ่อน
กู เออกูไม่คุยกูไม่คุยมึงกับมึงละไอ้เหี้ย
เออ ถังขยะอยู่ไหนถังขยะอยู่ไหน
โอ้โหเกินไปว่า เนี่ยถังขยะอยู่เนี่ยเดี๋ยวเพื่อน
อยู่นี่
เฮ้ยเอามึงลงไปอ่ะเอามึงลงไปเดี๋ยวนี้เลยเอามึง
มึงก็เป็นขยะ
เฮ้ย
มึงมึงอะลงไป
ลงไปเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย
ห้องนั่งเล่นออฟฟิศมีออฟฟิศด้วยเหรอ
เฮ้ยไอ้โอแล้วมึงรีบไปไหนอะเฮ้ย
เออห้องนี้มี
เออ
มึงเก็บขยะ
ขยะไงโอ้
เออปิดแม่ง
เฮ้ย
เออ
เลย
ไอ้เหี้ย
เออ ไหนบอกไหนบอกไม่ปัญญาอ่อน
เฮ้ยมาม่ามาม่า กินมาม่าเปล่าโอ้ยใครยืนอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
เพื่อนมึงอ่ะโอ้ยใครอ่ะ
ไหน กูกู
ฉันจะฝากเธอไว้ในตู้เย็นหรือเปล่า
เพื่อน
โอ้ย
เฮ้ย
อะไร
โอ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยมึงออกไปดิ
อะไร
โอ้ย
ไหน
อีเหี้ยตัวโคตรใหญ่กูกูกูแทบจะกระโดดออก
วาย ได้กุญแจได้กุญแจ
กูแทบจะกระโดดกูแทบจะกระโดดชีวิตทิ้ง
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยคอทำไมคอทำไม
เฮ้ยข้ออ่ะเฮ้ยมีกุญแจเมื่อกี้อ่ะ
กูกูเคาะกูเคาะ
มานี่มานี่พวกมึงมา
มึงไปช่วยปรับก่อนแม่งตายคาห้องแล้วเนี่ย
เอ้าก็เอากุญแจเปิดไงอ่ะก็มีกุญแจแล้วอ่ะ
เฮียอะไร
เปิดแล้วเปิดแล้วพูดไม่รู้
เปิดแล้วเหรอ
ไหนห้องไหน
เรื่อง
เอาเอาเอา
โอ้ใคร ใครแม่งเกี่ยวใส่พื้นไว้
โอ้โห
เฮ้ยโอ้
<laughs>
เฮ้ยได้กุญแจได้กุญแจเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนทำความสะอาดเฮ้ยเมื่อกี้ตกใจจริงไอ้เหี้ยกูตกใจจริง
ตีกูตกใจมากเลยตกใจ ตกใจ
วะ
ไอเซนมึง
ไหนอะ
เย้
ไหนอะ ไหน
ไหนพ่อมึงไงเดี๋ยวไม้ฟาด
อะไร
เฮ้ย
วะ
ไหน
ประตูเปิดเองเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่กูเปิด
เอา
อ๋อ จะได้กุญแจแล้วอ่ะไปเปิดดีกว่า
ไป
เฮ้ย
ไม่
เอาพ่อมึงอ่ะ
เหี้ยกูแทบจะกระโดดออกจากเก้าอี้
ไม่ใช่ห้องนี้ไปห้องนู้นเปล่าห้องนู้นเปล่า
เฮ้ย ห้องไหนอ่ะ
ก็เปิดสิวะ
ว่าก็ปัดก็กุญแจอยู่หน้าประตูเนี่ยเหี้ย
ไอ้ควายไม่เปิดแล้วไอ้
เปิดไม่ได้
ตัว
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงตลกเหรอมึงตลกเหรอไอ้สัตว์
โอ้ โอ้ปัญญาอ่อน
อะไรของอะไรโอ้
แล้วเปิด
เฮ้ยพวกมึงหนึ่ง
อะไรวะ
อะไร
อะไร
สอง
สัมปฉลาม
เฮ้ย
เฮ้ยรอ
เฮ้ย
กระโดด
ด้วยรอกูด้วย ตานี่หรือตาละล่ะ
อืม
ตุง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 ซาฮู
ปัญญาอ่อนนี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ก็ไปหากุญแจส
ก็กุญิแจเมื่อกี้มัน drop อยู่ตอนนี้เก็บแล้ว
ฟาดหัวแม่งเลยเนี่ย
กูเก็บแล้วกูเก็บกุญแจแล้ว
เก็บมึงก่อนเลยไอ้เวน
ไอโอ๊ตจูดจูดอย่าอย่าโกง
เอา
เฮ้ย
ตูด
อะไร
กูกูเอง
เอา
<laughs>
ไอสัตว์ขนลุกสู้เลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วเปิดไงอ่ะก็เก็บกุญแจแล้วว่า
หาเคกิดี โอ้ยแล้วปิดประตูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเปิดแล้ว
ก็เปิดดิ
อะไรวะไหน อะไรวะ
พวกมึงนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้น
เก็บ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 
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยกูเลยเองโทษโทษ
โอ้พ่อมึงไงเหี้ย
ใครมาตั้งนาฬิกาปลุกตอนเที่ยงคืนวะ
โอ้ปัญญาอ่อนนี้ปัญญาอ่อน
เอาอ่ะโทษครับ
เปิดประตู ต้องเปิดประตูนี้หรือเปล่า
โอ้
อ๋อ
ไหนเคกิเอา
โอ้ ทำความสะอาดทำความสะอาด
เฮ้ย
อืม
โอ้
ทำไงต่อ
เฮ้ย
อืมเฮ้ย
โอ้ยมืดมืดโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเออเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยทำความสะอาดที่ความสะอาดขยะขยะขยะ
เฮ้ยเฮ้ยดวบดวบจู่ดวบจู่
โอ้โห
เนี่ย
โอ้โหเจ๊ย
เอ้ย
ทำไงกูต้องทำไงอ่ะ
หนีดิ
ฮะ ก็
หนี
หนีรอมันดี
ควายออกดิ
หนีทำไม
หนี
ออกไหม เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไปยังวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยใครแล้วใครแล้วใครไม่ไม่ทิ้งวะโอ้
โอ้ย
อะไรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ไปไป
เดินออกมาทำไมอ่ะ
ไป
มึงดูท่าเดินมันดีไอ้เหี้ยมึง
ไอ้เหี้ย
เดินออกมาทำไม
ดูท่าเดิน
เออปิดประตูดิ
เดินออกมาทำไมอ่ะ
แต่ควายปีตะเพียนะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งวิ่ง วิ่ง
What the dog doing?
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
พ่อเดินมาพ่อเดินมา
ใครเดินใครเดิน
กูกูกูเองกูเองเมื่อกี้กูเอง
เฮ้ยตัวคุณวิ่งไม่ได้วะคุณจะวิ่งในชีวิตจริงเลย
ออก
เออไปเปิดดิเปิดดิ
ออก
เปิด
เปิดดิ
เปิด
อุ้ย
โอ
เอาชนะแล้ว
้
เอาถ้า
อะไรวะ
เอาชนะแล้ว
สำเร็จแต่
เอา
ตายหลังจากปลดปล่อยปีศาจคุณเป็นแฟนของธุรกิจคุณสิ้นสด เอา เอากูชนะเลย
เอาจบแล้ว
โอแค่นี้อ่ะโอ้โหจะน่ากลัวมากเลย
<laughs>